วันวันหนึ่งในโลกของมายคราฟมีชาวนาคนหนึ่งกำลังทำสวนผักอยู่ และดูเหมือนว่าจะทำมาเยอะมากแล้วด้วย
ต้องทำอันนี้ แล้วก็อันนี้เสร็จแล้วสินะสวนผักหมากฟักทองของฉัน ฮ่าฮ่าเขาจะสวยงามน่าดู ฮ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วเจ๋งแจ๋วแต่ถ้าว่าก็เหนื่อยไม่น้อยเลยนะเนี่ยวันนี้ทั้งวันเลยอ่ะก็เพื่อผลผลิตพรุ่งนี้แหละนะเอาละไปนอนพักผ่อนดีกว่า
โอเค หลับให้สบายละเพื่อน เช้าวันต่อมา
จ้าเอ๋ผลผลิตของข้าเป็นไงบ้างล่ะนะหิวมากเลยอ่ะอาหารเช้าของฉันล่ะนะเฮ้ยอ่ะ เสียงอะไร
อร่อย
ฮะ
อร่อยมากๆอะไร
นี่แกทำอะไรนะ
ฉันก็แค่หิวอ่ะฉันโดนชาวบ้านขับไล่มา ฉันไม่มีขนมปังกินนะเพื่อน
หาไม่ไหวไม่ไหวเลยนะแกเนี่ยหาลักขโมยอะนะ
ก็ฉันหิวนี่นะ